ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ. ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ສາວຄັດກະຊິລົງວັດກັບແມ່ ແລ້ວກະນ້າສາວເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ເອົາລົງພະ ສາວຄັດກະຊິພາໄປຊົມບັນຍາກາດງານວັດຢູ່ບ້ານເນາະ ວັດສີບຸນເຮືອງເມືອງນອງເນາະ. ຖ້າໄປເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນຢູ່ວັດເລີຍເນາະ. ໄປກັບແມ່ມື້ນີ້
ໄປເດີ
ເບິ່ງເພິ່ນເອີ້ນຍໍຫຼານເພິ່ນ ໄປເດີ ໄປວັດນຳເອື້ອຍປະ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໃສ່ເກີບ ໃສ່ເກີບ.
ໃສ່ເກີບໄປວັດເຮົາ.
<laughs> ບາຍ. <laughs> ນີ້ຊິເປັນບັນຍາກາດຢູ່ວັດນະ ວັດສີບຸນເຮືອງເມືອງນອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນຊາວບ້ານເນາະ ຕຽມມາສົງພະ ມາແຫ່ພະລົງມື້ນີ້. ເຈົ້າກໍຫາຍເຄື່ອງຫາຍຂອງ ຫາຍແນວຢູ່ແນວກິນຢູ່ວັດ. ຊິເອົາຫຍັງຊິ? ວາຍ ແນມຜູ້ສາວ ຍິ້ມໆ.
ກິນໄດ້ເດ້. ເອົານີ້ສະແພ ເອົານີ້ສະແພ
ນີ້ຊິເປັນນ້ຳຂີ້ໝິ້ນເນາະ ຊິເອົາໄປສົງພະ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິເຮັດໃສ່ກະສາບໃຫຍ່ໆແນວນີ້ເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍໄທບ້ານກໍມາຕັກເອົາຢູ່ນີ້ ເຊີນ້ຳຫອມ ເຊີດອກໄມ້ ເປັນນ້ຳຂີ້ໝິ້ນ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ເອົາພະລົງເນາະ ກະຕຽມສົງພະ. ພາກັນມາເດັດເອົາດອກໄມ້ເນາະ ໄປເຊີນ້ຳສົງພະ. ບອກແລ້ວຢ່າເກີດມາເຕ້ຍ. <laughs> ເອີ.
อันนี้สิเป็นลานซาวเนาะงามๆแท้ ใหญ่ <laughs>
อันเคาะหูสะโทมันบ้านนี้อันนี้เคาะมีหูเฮ้ยมูจะเว้ากับมูจะหายกันยอม
นี่สิเป็นน้ำอบน้ำหอมเนาะไว้ทรงพระ
เนี่ยมันหูเขาว่ามันหูแฮะ แล้วงี้มาปูแต่มูมีบ่เขากำลังอายปูได้จะไปขับเป้าเลย
นี่สิเป็นขี้มิ้นเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นขี้มิ้นที่ตำมาแล้ว บด แล้วก็เอามาเซอร์อยู่นำ
เดวล่ะเนี่ย ปิดเอาสิฮักโพฮักโพเพิ่นนี่เพิ่นทายเด้อ เฮ็ดนี่เด้อ คันเฮ็ดเพิ่นทายมาเพิ่นเด้อเป็นเอาดอกไม้ ฮู้อีหลี
เด็ดหมดทั้งเบอร์มันเพิ่นว่า
เออเป็นดีเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นทาย
เอาแต่ดอกมันเพิ่นว่า
เนี่ยนี่เป็นดอกไม้ น้อง ถามเพิ่นก้อยเนี่ย
อันนี้ได้ใช่ไหม
เฮ้ยโคตรผิดมาเลยเฮ้ย โหเบ็ดเลยโหเฮ้ยต้องขอโทษเชื่อทงย่างหนึ่งแต่ทงย่างหนึ่งเลยเธอเป็นขี้มัน
ผมจะทงยาง
เด็ดเดี๋ยวเขาจ้องตั้งเบ็ดได้แล้วก็ห้อยเลย ว่าแล้วเดี๋ยวนี้นางในห้างบ้าน โอ้ยขี่รถขึ้นมา ว่าค่ะมาละกัน บ้าน
ตั้งไว้ได้เทิงมันกระแดง
เจ้า
สาวคืมคนงาม <laughs> เตรียมทรงผ้ากันนะ บรรยากาศ สาวๆ เดี๋ยวคนงามๆนะ ขออนุญาตเด็ดดอกไม้เด้อ สิเอาไปเซอร์น้ำอบน้ำหอมเนาะพี่น้อง เด็ดเอาดอกไม้อยู่วัดนี่ <laughs> นี่ก็สิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นท่าลงมาทรงพระ มาแห่ เอาพระลงเนาะพี่น้อง
ขี่แถวทางตลาดตลาดโทรหมดแถว
น้ำหอมแล้วแล้วก็ ไปบ้านเพิ่นก็สิมาตักเอาเสื้อคันเพิ่นคันมันแบบนี้เลยนะ เอาไว้ทรงพระนะ แล้วสาวคัดก็สิเอา หน่อยหนึ่ง
โอ้ยงาม โอชิอยู่เลยชุบ นี่นะ มีว่าเงินบัตรเงินไปโอชินี่ โยงก็มีนี่ เอานี่
ตอนนี้กำลังเริ่มแห่เนาะซึ่งว่า เพิ่นสิพาแห่อ้อมวัดสามรอบเนาะพี่น้องแล้วก็ไปส่งพระ
บัดเลยที่แห่พระนี่
สิเป็นนำส่งพระเนาะ ผู้สาวงามหลายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ຖືວ່າຄົບສາມຮອບແລ້ວເນາະ เพิ่นก็สิแห่ไปเบิ่งนั่นเนาะ เบิ่งต้นโพ แล้วก็ไปสรงพระสรงอะไรกันอยู่นั่น ດຽວສາວຄັດກະຊິຍ່າງອ້ອມເນາະ ໃຫ້ມັນຄົບສາມຮອບ. ແມ່ນ.
ແຫ່ແລ້ວ ແລ້ວມາສະໜັບສະໜູນນະຄະ.
ໂດຍ. ຍິ້ມໆ ຜູ້ສາວງາມ. ວ້າຍ ຫຼານກໍມາກັບຜູ້ບ່າວເວີຍ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດກະເພິ່ນຊິພາກັນມາສົງພະຢູ່ນີ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້ລູກ ໄປນັ່ງພຸ້ນນະ ເອັ ນັ່ງລົງມາ.
หลังจากที่ว่าพังเทศน์พังธรรมเพิ่นกล่าว เฮอพรอะไรแล้วเนาะ ก็เฮอทางผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทรงนำก่อนเนาะ ทางพระครูบาเพิ่นทรงก่อนแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ ต่อไปก็แม่นชาวบ้านเนาะ พากันทรงนำต่อ ก็สิพากันมาสรงพระอยู่นี่เนาะพี่น้อง โอ้ผู้บ่าวน้อย เย็นบ่ <laughs> ทั้งผู้สาวทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาสรงพระ ผู้สาวงามเนาะพี่น้อง น้องๆหลานๆอยู่ในบึงนี่เลยเนาะ มีแต่คนสวยๆ <laughs> นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าชาวบ้านเพิ่นทรงพระทรงอะไรแล้วทางลุ่มเนาะ เพิ่นก็สิพากันขึ้นทาง เทิงเนาะ แล้วก็ทรงพระทางเทิงนำบางคนก็ขึ้นไปทรงพระทางเทิงต่อเนาะ แล้วก็ เขาเจ้าสิมาโต้งเอานำที่ทรงพระอยู่ทางเทิงเนาะที่มัน โผล่ลงทางลุ่มเขาเจ้าก็สิมาโต้งเอาเดี๋ยวสาวคัดสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เลยเพิ่นก็สิโต้งเอาเนาะ ผู้สาวน้อย ทางเทิงเพิ่นก็สิทรงพระเนาะโฮดพระ เพิ่นก็พากันเชื่อถือเนาะว่าน้ำที่สรงพระ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะเอาไปปะเอาไปพรมเนาะ ก็มาโต้งเอาอยู่ทางลุ่ม เดี๋ยวสาวคัดสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะนี่ก็สิเป็นการสรงพระเทิงโบสถ์เนาะพี่น้อง คลิปนี้ซอคัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องซึ่งว่า สรงพระอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็พากันแยกย้ายกลับบ้านคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนก็ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบเจอ FC ทุกๆคนเนาะที่เข้ามาเฮอกำลังเจอแล้วก็ติดตามรับชมคลิปซอคัดทุกคลิปเลยเนาะ ก็ไว้พ้อกันคลิปมื้อเนาะบ๊ายบาย